คูโบต้า MU 57นะครับอ่ะสวยๆนะครับอ่ะตอนนี้มีให้เลือกอยู่ประมาณ 4-5 คันเลยนะครับคุณลูกค้าอ่ะคันนี้ก็เป็นตัวแทนของหลายๆคันนะครับอ่ะเป็นรถที่สภาพค่อนข้างดีนะครับชั่วโมงก็น้อยนะครับชั่วโมง 900 กว่านะครับลูกค้าที่มองหา MU 57อยู่นะครับอ่ะเรามีชั่วโมง 500 600 900 พันต้นๆนะครับมีทุกสภาพนะอ่ะราคาก็อยู่ระหว่าง500,000 ปลายๆนะครับ580,000นะครับถึง690,000นะลูกค้าที่ซื้อเงินผ่อนนะครับดาวเริ่มต้นที่ 50,000 บาทนะครับส่วน FC ที่จะซื้อเงินสดนะครับผมมีราคาให้พิเศษเป็นคันๆไปนะครับ สนใจเป็นเงินสดเป็นเงินผ่อนนะโทรหาเซเว่นได้เลยนะครับ 094-706-4430 นะครับแทรกเตอร์มือ2นะครับสำหรับรุ่น MU 57นะครับเรามีให้เลือกอยู่ 6 คันนะครับอ่ะโทรถามได้นะลูกค้าซื้อเงินสดก็แจ้งมาลูกค้าจะซื้อเงินผ่อนก็แจ้งมานะครับเราเข้ามาดูกันเป็นคันๆไปนะครับ รายละเอียดของการผ่อนนะครับคร่าวๆนะครับถ้าลูกค้าดาวเริ่มต้นที่ 50,000นะเป็นโปรดาวต่ำสุดของเซลอ้วนนะลูกค้าก็จะผ่อนอยู่ประมาณปีละ 130,000 บาทนะครับมีงวดย่อยด้วยเดือนละ 3,000 บาทนะครับส่วนลูกค้าที่ซื้อเงินสดนะครับก็ รับส่วนลดเป็นคันๆไปนะครับสูงสุดถึง 50,000 บาทนะครับไม่ได้บอกว่ารถคันนี้ลด 20,000 30,000นะบางคันก็ลดได้ถึง 50,000 บางคันก็ลดอาจจะลดแค่ 2-30,000 นะครับอ่ะก็อ่ะ094-706-4430 นะMU 57นะครับ สภาพก็ถือว่าใช้ได้สวยทุกคันนะครับบางทีลูกค้าก็ห่วงว่ารถมันจะไม่สวยนะครับอ่ะสวยทุกคันนะครับเป็นมือสองก็จริงแต่สวยทุกคันนะครับ ใครสนใจใครอยากได้โทรหาเซลอ้วนได้เลยนะครับเบอร์โทรก็ตามที่แจ้งนะครับ 094-706-4430 นะครับถ้าโทรหาเซลอ้วนแล้วไม่ติดหรือโทรแล้วไม่รับนะครับโทรหาอาซอได้นะครับอาซอก็ 081-320-1227 นะครับ ใครสนใจใครอยากได้ก็โทรด่วนๆนะครับโทรด่วนๆนะโทรหาเซลอ้วนได้เลยนะครับแทรกเตอร์มือ2มีให้เลือกเยอะมากๆแล้วก็เยอะที่สุดในจังหวัดเลยด้วยนะครับวันนี้จบคลิปแค่นี้นะครับขอบคุณ FC ขอบคุณลูกค้าที่ดูคลิปนะครับสนใจคันไหนอยากได้คันไหนก็โทรเข้ามานะครับรถมือ2มีให้เลือกเยอะครับเยอะมากๆเยอะที่สุดในจังหวัดเลยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ